กราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ มื้อนี้เอ็มหวานสิพาไปตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าอันขอบสานะครับ เพราะว่าสิเอาปลามาเลี้ยงนะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ตัดกกไม้นะครับ มันหกหลายพี่น้องหนูจอกันแท้นั่นบ่ปุ้ย ขอว่ามันเป็นสิบเท่าขวย หัวกับบันนี่หนู ขวดแล้วมันหัวก็เลยจะไปทำความสะอาดออกแล้วก็จังสิเอาปลามาลงนะครับ พี่น้อง พร้อมแล้วมื้อนี้ก็ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ้งอุปกรณ์เข้าไปมันสิไปออกรบสู่ศึกทางได้พี่น้องเอ้ยเบิ้งแน่ล่ะพุ่นนะ <laughs> บ่จักเคียงตัดหญ้าบ่จักผ่ามีดเขาไปมันสิเอาไปออก อันนี้ก็จะเป็นสวนหญ้านะครับ สวนหญ้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับหดหญ้า ฝั่งตัวนี้ก็จะเป็นสระสระน้ำ อันนี้บ่เดี๋ยวจังสิมาทำคู่นี้นะครับ คู่นี้เลี้ยงปลาอันปลาอันปลาซับปะปีนะครับปลาปากปลานิ่นปลาในปลาปึ้งนะครับ ปลาปลานะครับ นี่ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ยลมดีครับพี่น้อง แดดแอมแซม นี่มองนี่พี่น้องนี่คู่นั่นเห็นปะ นั่นตรงนั้น คู่มอง นี่ละอ้อมนี่เลย อ้อมตรงนี้เลย อู้ดหกหกหกเหี้ยนั่นเห็นบ่ไอ้วัดไปอัดหมองกระสอบนั่น แม่นเบิดได้เดียวนี่ อู้ด แม่นเบิดได้พี่น้องนี่อันนี้นี่ตัดมาได้น้อยนึงนี่ เมื่อไหร่ก็มาตัดว่างนี่ไป พี่แม่นเบิด
ไปเลยตัด
แม่นตัว
เอา
บ้านนี้ พูนฟังทางผมกับแมน คู่น่ะกับแมนแมนเมิดอโลดให้เวลาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ผักเกษตรนี่ก็จะเอาออกนะครับพี่น้อง สาผุนมีอยู่สามสาตัวนี้เพราะว่าเพิ่นสิไอเพิ่นสิ เพิ่นสิเลี้ยงปลานิ่นนะครับปลานิ่นปลาในโอ้ปลานิ่นปลาดุกนะครับปลาปากเบิ้งนี่ล่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ออกก่อน มาสิพาไปตัดกันเลยพี่น้อง เราก็จะลงลุยกันเลยนะครับอุ้ยแดดเอ็มแซม พี่น้อง เมื่อก่อนเอ็มหวานมาถางออกเหรอส่วนหนึ่ง ก็ต้องถางให้มันสุดผุนดินี่ ฟังผุนอีกหกหกอือคืออีขี้นี่ อันนี้ก็ยางข้าก็ไม่เกี่ยวแล้ว นั่นก็ปอหูตัวนั้น จัดการลงเบิดเลย นี่สาหนึ่งหันสาหนึ่งขุดสาหนึ่ง สามสา ขั้นคู่นี่ก็สิเอาออกข้างหน้าก็เอาออก พวกว่ามีอยากไปไปเลยไป ถางออกลูกไป เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยหกประสันพี่น้องเอ้ยมาเทมาซอยข่อยเด้อ ถางก่อน เออ เออ ข่อยเมียสตาร์ทเลียเคียงบ่ติด โอ้ กลัวมันสิได้ใช้ดีๆ สตาร์ทอยู่ อืออืออยู่ ก็ว่ามันสิติด สุดท้ายก็ว่าบ่มผ้า หากินหัวมันนี่ กูก็ว่ามันสิทุนแรงกูเด้อ โอ้ย ฟันลงขาดเหรอ แป๊บเดียวคำเหรอ ฟืบฟืบฟืบแปลนเติดมองนี้ <laughs> กกไม้ใหญ่ลมเรียบร้อย จัดการเจอข่อยเรียบร้อยเลย เห็นบ่ เริ่มแปลนแล้วทุกคน กบปอหุยนี่ก็เสียชีวิตแล้ว อันนี้ก็แปลนแล้ว หลายเติบแล้ว <laughs> เอ็มมันผู้ใส่เลียเคียงอันนี้แม่ผู้ใส่เคียงตัดหญ้า อุ้ยมีปลาบ้อนด้วยเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จจะสูบทั้งสามสระนี้เลย